สวัสดีครับ วันนี้ผมพีจากร้าน P.Spoiler นะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ไฟถอยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิปนะครับ อันนี้เป็นขั้ว หนึ่งจุดเขี้ยวเดียวนะครับ หรือ หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ กับรถที่ติดตั้งแล้วนะครับ ครับ พอดีตอนนี้รถจอดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างแล้วกันนะครับ นะครับ เอาครับ เปิดสวิตช์ได้ครับ โอ้โห เป็นไงครับ ความสว่างเต็มๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองพยายามเข้าไปอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นะครับ พอดีรถจอดแล้วนะครับ เราก็เลยเกรงใจลูกค้านะครับ นะครับ สว่างมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ติดต่อร้าน P.Spoiler ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ขอบคุณมากครับ